โอ้โห ได้ความรู้เยอะเลย มีใครฟังไม่รู้เรื่องบ้าง <laughs> เด็กๆอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง ภาษาอะไรไม่รู้เต็มไปหมด เอ่อ ตอนนั้นพยายามถามให้ว่าแบบให้อาจารย์อธิบายนะ เพราะว่าเด็กๆหลายคนอาจจะยังไม่ได้เรียนธรรมศึกษาตรีโทเอก หลายคนก็อาจจะฟังศัพท์ภาษาธรรมะไม่รู้เรื่อง ตอนนี้ยังพอมีเวลาเหลือนิดนึงเพื่อให้ทุกคนได้ตั้งคำถาม ใครอยากถามบ้างคะ โอ้โห ฟังเข้าใจมากเลย ไม่มีคำถามเลย เอาหน่อยแน่ จะได้สนุกสนุก มีไหมคะ ช่วยถามแทนหน่อย พี่คะนั่งค่ะ <laughs> พี่นั่งก่อน อันนี้ถามนะคะว่ามีพระอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าเมื่อใส่บาตรตอนเช้าช่วงที่พระให้พรเราควรยืนไม่ควรนั่ง เพราะพระท่านจะอาบัติอันนี้จริงหรือเปล่าครับ
ก็ให้พิจารณาที่ตัวเอง โดยบัญญัติเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่อนุญาตให้แสดงธรรม ถ้าผู้แสดงธรรมยืนคนฟังต้องต้องยืนถ้าผู้แสดงธรรมนั่งคนฟังต้องนั่ง เขาก็อนุโลมกันเข้าไปว่าการให้พรในขณะที่บิณฑบาตเนี่ยนับว่าเป็นการแสดงธรรม แต่ให้ผู้แสดงธรรมเป็นผู้พิจารณาเองอย่างการนั่งฟังธรรมอย่างเงี้ยต้องถอดรองเท้า ห้ามใส่หมวก ถ้าถอดรองเท้าถ้าใส่รองเท้าเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่อนุญาตให้แสดงธรรม เพราะเป็นการไม่เคารพต่อธรรมแต่ไม่มีอาบัติในพระ ให้พระเนี่ยเป็นผู้พิจารณาแต่ในปัจจุบันก็ใส่รองเท้ากันหมดเนาะสมัยพุทธกาลเนี่ยหารองเท้าใส่ยากต้องเป็นคนที่เป็นราชามหากษัตริย์หรือเป็นคนสูงๆเนี่ยถึงจะใส่ได้ ทีนี้พวกเราเนี่ยบางคนในยุคอย่างไปทหารอย่างเงี้ยไปไปไปทหารไปบรรยายทหารหรือไปบรรยายองค์กรเนี่ยการใส่ชุดเต็มยศของเขาเรียกว่าการให้เกียรติดังนั้นถ้าถอดรองเท้าเนี่ยนับว่าจะเป็นการไม่ให้เกียรติแล้วถอดรองเท้าเนี่ยกลิ่นอาจจะลืมห้องประชุมได้ไงประเด็น อันนี้จะไม่เคารพหนักกว่าเดิมพระพุทธเจ้าเลยสอนว่าให้พระให้ผู้แสดงธรรมเป็นผู้พิจารณาเองตามเหตุตามผลก็ไม่ได้ผิดอะไรดังนั้นถ้าเรานั่งด้วยความเคารพพระก็แสดงธรรมด้วยความเคารพก็ไม่นับเป็นการไม่เคารพธรรมก็เรียกว่าไม่ผิดอันนั้นพิจารณาได้เลยเพราะฉะนั้นการนั่งไม่ว่าจะเป็นการถอดรองเท้าในขณะที่ใส่บาตรจะถอดจะใส่ไม่ได้ผิดไม่ได้เกี่ยวกับการสูงการต่ำไม่เกี่ยวเลยการใส่บาตรแต่เป็นการแสดงออกถึงความเคารพอย่างมีพระภิกษุสงฆ์เนี่ยจะถ่ายรูปกับอาจารย์สิ่งที่อาจารย์ทำคืออาจารย์จะถอดรองเท้าเสมอเพราะอาจารย์เนี่ยจะเป็นการแสดงความเคารพต่อพระเพราะเรายืนเสมอกันไม่ใช่ว่าเพราะอาจารย์เนี่ยจะสูงกว่าท่านไม่ใช่เพราะตัวอาจจะสูงกว่าอยู่แล้วแต่รองเท้าจะสูงกว่าก็ไม่ใช่ถ้ามันมัดวัดกันที่สูงต่ำ ในสมัยก่อนเนี่ยพระพายเรือบิณฑบาตเนาะ แล้วคนโยมเนี่ยนั่งอยู่บนชายเรือนใช่ไหม สูงกว่าพระไหมสูงกว่าใช่ไหมถ้าจะเอาต่ำกว่าคือต้องลงไปในน้ำใส่น้ำใส่บาตรนะ ใช่ไหมล่ะแต่มันทำได้ไหมไม่ได้เพราะนั้นมันไม่ได้วัดกันที่สูงต่ำแต่วัดที่อะไรความเคารพดังนั้นจะทำอะไรก็ได้ถ้าเรามีเจตนาในการเคารพต่อพระภิกษุนั้นไม่นับว่าผิด เจตนาเจตนา
มีคำถามที่สองไหมคะอาเชิญค่ะ เอาคำถามกวนๆน่ะพี่อยากเอาคำถามกวนๆอาจารย์ตอบกวนๆได้เลยนะคะเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้เอาไปออกอากาศที่
จริงๆ
อ่า
รายการ
จริงๆแล้วที่ไม่ไม่ได้ถามนะครับอยากจะรู้ความคิดเห็นของอาจารย์หรือมุมมองของอาจารย์ว่า ในปัจจุบันนี้นะฮะโลกมันเจริญแบบเทคโนโลยีมันเนี่ย เจริญแบบสุดๆได้อาจารย์นะครับ แต่ว่าที่จะถามอาจารย์ความเห็นอาจารย์ว่าทำไม การ สู้รบยูเครนรัสเซียอะไรอิรักอิหร่านนี่นะฮะยังเกิดขึ้นเพราะอะไรฮะ คือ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 ตกใจมากนะเพราะตายเป็นหมื่นๆคนนะครับอาจารย์
อ่ะพอละค่ะคำถามสั้นๆนะคะไม่งั้นจะยาวอาจารย์ตอบสั้นๆนะคะค่ะ
ครับครับ
พระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดานาคยักษ์คนธรรพ์อสูรในโลกนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ทะเลาะกันได้จะมีอยู่สองกรณีนี้เท่านั้นหนึ่งคือความอิจฉาสองคือความมัจฉริยะอิจฉาคือความอิจฉามัจฉริยะคือความตระหนี่ขี้เหนียว มันทะเลาะกันในประเทศกันเพราะมันขี้เหนียวกันไงมันจะแย่งทรัพยากรกันไงมันตระหนี่ฉันต้องได้เธอไม่ได้เธอไม่ได้ฉันต้องได้มันแย่งกันกับสองคืออิจฉาริษยาเขาเขาได้ดีกว่าเราไม่ได้ มันก็เลยจะพยายามขัดแข้งขัดขากันอยากตัวเองอยากจะเป็นใหญ่อยู่คนเดียวก็เลยเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในโลกพระพุทธเจ้าบอกว่าเหตุปัจจัยมีแค่สองกรณีนี้เท่านั้นไม่มีอะไรที่ไม่ออกจากสองอย่างคือความอิจฉาและความตระหนี่บวกกับความเลวความชั่วในโลกนี้ของมนุษย์จะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะมันเป็นยุคของความเสื่อมดังนั้นความเลวในโลกจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่คุณธรรมจริยธรรมเพิ่มดังนั้นเราจึงต้องขวนขวายในการช่วยเหลือในการนำธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยออกมาบอกสอนเพื่อให้เราทุกคนเนี่ยเข้าใจตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าให้ได้จะได้เบาบางในเรื่องความเลวความชั่วในลดลงได้อันนี้ก็คำตอบเนาะ
ค่ะเชิญคำถามต่อไปค่ะ อ่ะ อ่ะเชิญค่ะพี่เชิญค่ะ พี่ที่เมื่อกี้ยกมือ
นี่ตรงนี้เนาะเออ
ธรรมธรรมะคืออะไรครับแล้วทำไมถึงต้องเป็นธรรมะครับ
เอาแบบกวนๆนะคะเอาแบบกวนๆพระอาจารย์เอ้ยไม่ใช่อาจารย์เรียกว่าอาจารย์ขอโทษทีไปเรียกว่าอาจารย์
มันไม่รู้จะกวนยังไงทำคำถามไม่มีประโยชน์เหลือเกินนะอีพวกที่โดนด่าส่วนใหญ่จะเป็นคำถามปัญญาอ่อนเนี่ยประเด็น คำถามหน้าเคลี้ยงกระโถนเนี่ยนะ ธรรมะคืออะไรอาจารย์อธิบายไปแล้วธรรมะคือหลักอริยสัจสี่ความจริงสี่อย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรหนีพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายหรืออริยสัจคือทุกขสัจ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยคือหลักสัจจะความจริงของโลกทุกคนล้วนแล้วแต่มีความทุกข์จริงไหมจริงความจริงนั่นแหละเรียกว่า ธรรมะ อะไรก็ตามที่เรียกว่าจริงนะเรียกว่าธรรมทั้งหมดต้องจริงโดยหลักสัจจะไม่ใช่จริงโดยความรู้สึกนึกคิดของตัวเองนะอย่างเช่นการเกิดการแก่การเจ็บความตายเนี่ยจริงไหม จริงใครหนีพ้นไหมไม่พ้นทุกคนต้องเจอเหมือนกันไหมทุกศาสนาต้องเจอเหมือนกันไหมเนี่ยเรียกว่าธรรมะหรือหลักสัจจะความจริงของโลกไม่ว่าจะศาสนาใดในโลกก็จะเจอความจริงตัวนี้เหมือนกันหมดทุกคนทุกประการนี่เรียกว่าธรรมะ แล้วคำถามต่อไปคืออะไรนะ
ทำไมต้องธรรมะใช่ไหมคะ
ทำไมต้องธรรมะ ก็ต้องถามตัวเองว่าทำไม ทำไมมึงถึงถามเลยนะ เออนี่คือคำถามเออ
อ่ะต่อไปคุณแป๊ะค่ะ คุณแป๊ะเป็นคนช่วยตอนรับเชิญอาจารย์มานะคะ ต้องขอบคุณคุณแป๊ะมากอ่ะ
อ่าคือเท่าที่ทราบมาก็คือการกรวดน้ำอะค่ะหรือการใส่บาตรให้พระตอนเช้าอะเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว ทีนี้ถ้าเราไม่
คำถาม
คำถามคือถ้าเราไม่ได้ทำเลยก็แปลว่าผู้ล่วงลับของเราจะไม่ได้อะไร จากเราอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวคือหลายคนเนี่ยไปเข้าใจผิดคิดว่าถ้าไม่กรวดน้ำเท่ากับบุญไม่สำเร็จบางคนเนี่ยถึงขั้นกังวะกังวลว่าเอ้ยบ่ายสามแล้วยังไม่ได้กรวดน้ำเลยใส่บาตรตั้งแต่เช้ามืดก็เริ่มกังวลแล้วเอ้ยฉันจะได้บุญหรือเปล่ายังกรวดทันไหม
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์เขาถามว่าถ้าเขาไม่ได้กรวดอ่ะญาติก็ไม่ได้ใช่ไหม
คือ ฮะ เข้าใจถูกต้องแล้ว
อ่า
หลายคนเข้าใจว่าไม่ได้บุญแล้วก็ญาติโกโหติกาโคตรเง่าสักการะตัวเองก็ไม่ได้ด้วยคือไม่ได้กินในสิ่งนี้ความเป็นจริงคือไม่ใช่ เจตนาคืออะไร เจตนาเจตนาคือใส่บาตรเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วถูกไหม ใส่หรือยัง
ไปแล้ว
ใส่ไปยังพระรับยัง
รับแล้ว
สำเร็จยัง
สำเร็จแล้ว
ก็นั่นไงเจตนาคือใส่บาตรไม่ใช่เหรอก็พระรับเรียบร้อยก็แปลว่าอะไรสำเร็จแล้วที่เจตนาเจตนาเป็นตัวกรรมดังนั้นวันนี้เจตนาในการอุทิศให้กับหมาที่ตายไปสมมุติเรารักหมามากไงมันมีคนบางคนอยากทำบุญให้หมาแมว ใส่ยังสำเร็จแล้วทุกอย่างจบก็คือได้หมดแล้วแต่ที่เกินกว่านั้นเช่นจะไปกรวดน้ำจะไปเจริญเมตตาก็ได้มากขึ้นไปต่างหากไม่เกี่ยวกับเจตนาตัวนี้แต่ที่เจตนาตั้งไว้ว่าจะอุทิศให้ใครอุทิศแล้วสำเร็จแล้วคือจบแล้วสำเร็จแล้วไม่มีว่าได้ไม่ได้เราจำไว้ว่าทุกอย่างคือกรรมคือการกระทำของเราเองในเมื่อเรากระทำแล้วจะบอกว่าไม่ได้ได้ยังไงต้องไปเอาวันนี้มาเพิ่มถึงได้อันนี้ผิดจากหลักสัจจะความจริงแล้วอันนี้คือความเชื่อไม่ใช่ความจริงดังนั้นความเชื่อที่ไม่ใช่ความจริงตัดออกจากสารบบซะอืม
อ่ะคำถามต่อไปมีไหมคะอ่ะเชิญค่ะเชิญ
โอ้โหบาเลยทีนี้
<laughs> อ่ะคุณพี่ก่อนคุณพี่ก่อนคุณพี่
พอดีมีลูก เด็กอะค่ะเจ็ดขวบพอเวลาพูดสอนอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยฟังที่เราพูดอะค่ะเขามีเหตุผลของเขามาค้านกับเราจะหยุมหัวกันทุกวันอย่างนี้คือจะสอนเขายังไงดีอะคะ
สอนตัวเองก่อนนะ คือเรากับเราเป็นเป็นคนมีวุฒิภาวะมากกว่าลูกเราจะไปหยุมหัวกับมันทำไมล่ะเราเป็นผู้ใหญ่เราต้องห้ามมันหยุมหัวเราสิไม่ใช่ว่าเราจะไปหยุมกับมันด้วยนะ คนเป็นพ่อเป็นแม่คนต้องมีคุณธรรมจริยธรรมที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เรียกว่าพระอรหันต์ของลูกผิดทั้งหมดพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติว่าพ่อแม่เปรียบเหมือนพรหมของลูก พรหมคืออะไรพรหมวิหารสี่ตัวนี้เรียกว่าคุณธรรมของความเป็นพรหมเพราะอะไรอ่ะพ่อแม่ต้องมีความเมตตาเมตตาคือปรารถนาดีกับลูกปรารถนาดีกับเขาเสมอสองกรุณาคือคอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนเขาเลี้ยงดูเขาอย่างดีสามคือมุทิตาคอยให้กำลังใจอบรมสั่งสอน อุเบกขาคือวางเฉยได้เมื่อเราทำทุกอย่างเต็มที่แล้วไม่ต้องไปชักดิ้นชักงอว่าลูกจะต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นตามความพอใจของตัวเองต้องรู้จักวางเฉยให้เป็นดังนั้นเราอย่าไปทะเลาะกับลูกลูกไม่มีคุณธรรมจริยธรรมไม่มีวุฒิภาวะเราต้องบอกต้องสอนไม่ใช่ลงไปตีรวนกับมันอันนี้ใช้ไม่ได้ดังนั้นวิธีการคืออะไรฝึกที่ตัวเองก่อนถ้าเราฝึกตัวเองได้เราจะสอนลูกได้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเมื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับบุคคลอื่นเราปรารถนาดีกับใครไปทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองได้ก่อนถ้าประโยชน์ยังไม่เกิดขึ้นกับตนเองเราจะไปเอาประโยชน์นั้นส่งถึงกับใครได้เพราะฉะนั้นเราอยากให้ลูกดีอยากให้ลูกมีคุณธรรมจริยธรรมกลับมาถามที่ตัวเองเรามีแล้วหรือยังถ้าเรายังไม่มีมันก็ไม่แปลกที่จะไปหยุมหัวกันนะเพราะมันไม่มีทั้งคู่ไงคนมีคุณธรรมมันจะไม่ลงไปหยุมหัวกับใครไงสุดท้ายลูกก็ไม่มีเราก็ไม่มีคำถามคือใครจะสอนก็ได้ก็ไม่มีดังนั้นต้องเริ่มต้นที่เราพึ่งตัวเองพึ่งธรรมะพุทธเจ้าแล้วเมื่อพึ่งดีแล้วนำการพึ่งนี้ไปบอกสอนแก่ลูกต่อไปเพราะฉะนั้นอย่าไปเปลี่ยนลูกเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนตัวเองดีแล้วจึงเอาลักษณะนิสัยของการเปลี่ยนตัวเองส่งต่อลูกทำให้มันดูเป็นตัวแบบตัวอย่างแล้วมันจะเลียนแบบพฤติกรรมเราตามเหตุตามปัจจัยของคุณธรรมจริยธรรมที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่คุณธรรมของความเป็นแม่พ่อ
ค่ะ
อืม
คำถามกวนหรือเปล่า อ่ากวนเชิญค่ะ
อาจารย์เบียร์คะนางกวักเนี่ยแต่งงานแล้วใช่ไหมคะ
นางกวักแต่งงานแล้วใช่
นางกวักแต่งงานแล้ว
ก็
ไหม
เกิดในยุคไหนคะนางกวักแล้วก็หมายความว่าเกิดสมัยพระพุทธกาลหรือสมัยอยุธยาหรือสุโขทัยแล้วก็ถ้าไปตั้งที่ยุโรปเนี่ย
ต้องขอไมค์แล้วเนี่ยต้องขอไมค์เพราะว่าไม่ได้ยินเลยเอามาเอามาเอาไมค์
เขาบอกว่านางกวักนางกวักอ่ะนางกวักแต่งงานแล้วหรือยังแต่งงานแล้วใช่ไหมแล้วนางกวักคือใครอะไรยังไงประมาณนี้นะนางกวัก คำถามคือ ทำไมเราถึงคิดว่านางกวักมีจริง ถ้านางกวักสามารถเรียกโชคเรียกลาภเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ได้ เงินหมื่นหนึ่งไม่ต้องเอานะพวกมึงอ่ะ คือรัฐบาลซะ จะเอามาทำอะไรอ่ะใช่หรือเปล่าก็ให้มันกวักเองสิเรียกเองให้ประเทศชาติบ้านเมืองเอาเงินที่ต้องเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นไปสร้างถนนต้องไปซ่อมแซมพวกมึงก็หากันเองแล้วเอานางกวักมาตั้ง ง่ายจบใช่ไหมล่ะไม่ต้องทำงานนอนอยู่บ้าน ถูกเปล่าเพราะอะไรอ่ะเพราะว่ามันไปคิดเห็นผิดคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถดลบันดาลหรือเรียกเงินกวักเงินกวักทองอันดับแรกคือกวักสมองกลับมาก่อนนะสติกวักสติปัญญาตัวเองกลับมาก่อนเวลาอาจารย์พูดอย่างนี้คนก็จะด่าอาจารย์ละว่าอาจารย์ไปขวางเขาก็เขาเชื่อศรัทธามึงจะเชื่อมึงจะศรัทธาก็ศรัทธาไปสิไม่ได้ไปว่าไม่ได้ไปห้ามแต่กำลังชี้ให้เห็นว่ามันไม่เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตอยากได้เงินต้องตั้งใจทำงานไม่ใช่เอานางกวักไปนั่งกวักทุกวันนี้ไม่ใช่มีแค่ว่านางกวักน้ำหมูเด้งกวักก็มีนะ มันปัญญาอ่อนขนาดเอาหมูเด้งมากวักทรัพย์เรียกทรัพย์ไปนะทุกวันเนี้ย บางคนเอาไซมาดักทรัพย์อย่างเงี้ยเพราะอะไรมันบอกว่าไซดักปลาได้ก็เลยมานั่งคิดค้นเอาไซไปเสกแล้วก็ไปปลุกเสกเลขยันต์เสร็จแล้วเดี๋ยวไซมันจะดึงทรัพย์ได้คำถามมันจะดึงทรัพย์ได้ยังไงเอาแบงค์อะไรไปใส่เอาแบงค์ยี่สิบไปใส่แล้วแขวนไว้ปากประตูหน้าบ้านถ้าเรานอนอยู่ในบ้านน่ะทรัพย์มันจะไหลเข้ามาได้ยังไงเห็นไหมมันไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายแต่เราเชื่อไหมเออเชื่อวาจารย์ เนี่ยเห็นไหมมันไม่มีเหตุไม่มีผลผู้เจ้าเลยบอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่ความเชื่อไม่ใช่หลักสัจจะความจริงไม่มีหรอกถ้าจะเอาอีนางกวักมาจริงๆพวกมึงไปนั่งใส่ชุดไทยนั่งกวักหน้าบ้านดีกว่าเพราะว่าง่ายเวลาผัวกลับมามันวิ่งหนีไปก็อย่าตกใจแล้วกันนะตกใจหน้าเมียตัวเองอย่างเงี้ยนะมานั่งเป็นนางกวักอยู่หน้าบ้านเออถ้าคนกวักกันเองน่าจะยังง่ายกว่าคืออะไรเดินออกไปทำหลักการตลาดไปยืนขายหน้าร้านแล้วไปยืนเรียกลูกค้ามานี่วันนี้ลดโปรโมชั่นเดี๋ยวนี้สินค้าฉันดียังไงนี่สินางกวักตัวจริงนางกวักตัวจริงคือเราโปรโมทโปรโมชั่น ชี้แจงว่าสินค้าเราดียังไงมีคุณภาพยังไงบอกตามหลักสัจจะความจริงไม่โกหกต่อสิ่งนั้นนั่นน่ะเรียกว่ากวักของจริงลูกค้าได้ยินได้ฟังว่าเอ้ยมันเป็นของดีไว้มันเป็นของที่ใช้ได้ฟังเราแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าเชื่อถือเขาก็เข้ามาซื้อสินค้าเรานี่สินางกวักตัวจริงคืออะไรกายวาจาใจสุจริตในการหาเงินหาทองแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าเลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีแก่เราไม่ต้องไปหาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนไม่ต้องไปดูดวงในการดูฤกษ์ดูยามกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตในเวลาใดก็ตามขึ้นชื่อว่าเวลานั้นเรียกว่าเลิกดียามดีเวลาดีสะดวกดีมงคลดีแก่บุคคลนั้นเรียบร้อยแล้วจบเลยอืมง่ายนิดเดียว
สาธุ
อืม เห็นไหมล่ะ
เวลามันหมดแล้วอ่ะคำถามน้องกวนนะเปล่าอ่ะ
เออ
ต้องคำถามกวนๆฟังแล้วสนุกสนุกนะคะอ่ะคำถามสุดท้ายค่ะ
ค่ะก็อยากจะถามว่าพอดีว่าหมอดูอะค่ะทักว่าถ้าเปลี่ยนชื่อแล้วอะจะดวงดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้นอันนี้จริงหรือเปล่า
ว่ามันจะจริงหาอะไร มึงเปลี่ยนชื่อแต่สันดานเหมือนเดิมมึงว่าชีวิตมึงจะเปลี่ยนยังไง ให้เปลี่ยนร้อยชื่อพันชื่อเปลี่ยนยังโคตรเง่าสักราชยกตระกูลเลยก็ตามนะแต่สันดานยังเหมือนเดิมมันก็ยังเลวยังชั่วเหมือนเดิม สุดท้ายเราไปเปลี่ยนชื่อผิดคิดว่าสิ่งที่การเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยชีวิตเราจะเจริญรุ่งเรืองหรือร่ำรวยเงินทองหรือเราจะไปแก้เคล็ดเพราะมีตัวอักษรกาลากินีพยัญชนะอักษรกาลากินีอยู่ในชีวิตแต่กาลากินีที่สุดในชีวิตเราคือใครมึงนั่นแหละกาลากินีที่สุด อย่างที่บอกแล้วคืออะไรกายวาจาใจของเราเองเป็นผู้ลงมือกระทำความเลวความชั่วเกิดที่ใครเกิดที่เราความดีงามเกิดที่ใครเกิดที่เราแล้วความกาลากินีมันจะไปอยู่ที่ชื่อได้ยังไงสุดท้ายต่อให้เปลี่ยนชื่อดีแค่ไหนสุดท้ายมันยังเป็นคนเดิมมะ คนเดิมมันยังหัวงอกฟันหลุดเหมือนเดิมมะเหมือนเดิมมันยังแก่ยังอ้วนเหมือนเดิมมะเหมือนเดิมการเปลี่ยนชื่อจึงไม่ช่วยอะไรเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจเรื่องชื่อสนใจที่การกระทำทางกายวาจาใจของตนเอง
แล้วสันดานเปลี่ยนยังไงอะคะ
อ่า
เอาสันดานเปลี่ยนยังไง มึงเจอกระโถนด้วยก็เคลี้ยงกระโถนไปตัวนู้นนะ มึงยังไม่รู้อีกแล้วว่าสันดานต้องเปลี่ยนยังไงกูสอนมาตลอดชั่วโมงหนึ่งคอแหกคอแห้งมึงบอกต้องเปลี่ยนยังไงกูสอนไปมีประโยชน์อะไรเนี่ยฮะมันน่าโดนกระโถนตีกระบาลอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
จบ เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะ
เออ
เออสนุกสนานนะคะมีคนอยากทราบว่าอาจารย์เป็นคนจังหวัดอะไรคะอาจารย์
เออ กรุงเทพกรุงเทพ
กรุงเทพอาจารย์อายุเท่าไหร่คะ
สามสิบแปด
สามสิบแปดหวยงวดนี้ออกอะไรคะ
ตีกระบาลอีกคนหนึ่งนะพิธีกรโดนก่อนนะนี่ต้องตีปากให้นะ
อ่าเป็นวันนี้สนุกสนานจริงๆเลยต้องขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะณโอกาสนี้ให้ขอเรียนเชิญคุณสุปราณีอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเป็นตัวแทนบริษัท ซี พี อ จำกัดมหาชนมอบของที่ระลึกเป็นการขอบพระคุณอาจารย์เปียคนตื่นธรรมเป็นอย่างสูงที่สละเวลามาให้ความรู้กับพวกเราค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะเดี๋ยวว่าอาจารย์บวชแล้วเราจะนิมนต์มาใหม่นะคะ นานเกินไปแล้วค่ะคุณสุปราณีค่ะ มอบก็แค่แป๊บเดียวเองคุณแบบโอ้โหโพสซะ
อาจารย์คะ ถวายทองได้ไหมคะ
โอ้ทองเอาไว้รอเก็บไว้ก่อน
ต่อไปสื่อสารองค์กรจะอะไรยังไงคะมีจะถ่ายรูป
รอถวายที่เดียววันที่อาจารย์ไปถวายทอง
กลัวไม่เจออาจารย์อีกอะค่ะเพราะไม่ค่อยไม่ค่อยนี่เล่น
เดี๋ยวจะถ่ายก่อนเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอถ่ายปุ๊บเราก็จะมาแผ่
ไม่อยากรับทองเลย รอเก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้ก่อน
มีเพื่อนเอามาร่วมด้วยอะค่ะ
เมตตา นั่งก่อนนั่งก่อนคุณพี่คะ
เก็บไว้ก่อนดีกว่าเก็บไว้ก่อน
คุณพี่นั่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวรออาจารย์แจ้งอีกทีหนึ่งเออเดี๋ยวรออาจารย์แจ้ง
อ่าเดี๋ยวขอสื่อสารองค์กรถ่ายรูปก่อนนะคะเอาเร็วๆเอาเร็วๆค่ะ ท่านที่เหลือนะคะเปิดหนังสือไปที่หน้าห้าสิบห้าเดี๋ยวเราจะมาประมวลบุญ
อาจารย์ช็อกโกแลตคะ
อ๋อช็อกโกแลตมา
กุศลทั้งหลายทั้งปวงที่ได้กระทำร่วมกันตั้งแต่เมื่อตอน
อาจารย์ต้องอ่านรายละเอียดด้วยนะ
ได้ขอบคุณมากๆเลย
เที่ยง จากการสวดมนต์ไหว้พระจากการเจริญสมาธิภาวนา
โอ้โอ้โอ้
โอ้อาจารย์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 
ตั้งใจฟังธรรมบรรยายเราก็จะมาแผ่เมตตา
มาอาจารย์เร็วเร็ว
แต่เขาก็เก็บกัน
อุทิศส่วนกุศล ค่ะวันศุกร์หน้าเราหยุดหนึ่งวันนะคะวันศุกร์หน้าเป็นวันฟันหลอมันก็เลยทำให้เราจัดลำบากก็จะขออนุญาตงดหนึ่งวันวันศุกร์หน้างดแล้วก็เจออีกครั้งหนึ่งวันศุกร์ที่สิบสามธันวาคมค่ะกับชีวิตนี้ยังมีหวังโดยท่านมหาคมสันนะคะเจ้าอาวาสวัดบ่อทรงราช
โอเคอาจารย์ขออนุญาตครับ
บำรุงจังหวัดชลบุรีค่ะ อ่ะโอเค
อ้าวเป็นวิดีโอโอเค
ทุกท่านเปิดหนังสือไปที่หน้าห้าสิบห้าแล้วใช่ไหมคะอาจารย์นั่งบนเวทีก่อนนะคะอาจารย์คะอาจารย์เรียนเชิญนั่งบนเวทีนะคะอ่ะเรามาตั้งใจแผ่เมตตาขอทุกท่านระลึกตามตัวหนังสือไปด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลและผลบุญ อีกปู่ย่าตายายทั้งหลายนั้น ขอให้ท่านได้กุศลผลอุดหนุน ทหารตำรวจตรวจแดนไทยจงได้บุญ ช่วยป้องกันศัตรูไทยได้บุญนี้ สำหรับท่านหมั่นปฏิบัติวิปัสสนา ขอให้พาได้พบสุขทุกวิถี ประสบพบนิพพานของญาณมุนี ในชาตินี้มีมรรคผลทุกคนเทอญ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้ จงสำเร็จเป็นปัจจัยไร้ราคี ให้ฉันนี้พ้นกิเลสเขตกันดาร หากมิสำเร็จพระอรหันต์ ตัวของฉันอย่าได้พบความขัดสน พร้อมทวยเทพและสวรรค์จงบันดล ให้เลิศล้นทรัพย์ยศปรากฏมี ธรรมไม่มีอย่าบังเกิดกับตัวฉัน ทุกสิ่งสารพร้อมมูลบุญญราศี คนใจบาปหยาบช้าไร้ปราณี จงหลีกหนีให้พ้นคนใจมาร ยามสิ้นบุญข้าน้อยเมื่อคล้อยคลาด ถ้าประมาทขาดสติมิประสาน ขอเทวาอารักษ์ชักบันดาล โปรดประทานสติมั่นแก่ฉันเถิดค่ะ และก่อนจากกันวันนี้เรามากราบลาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิค่ะในนามของพุทธปัญญาชมรมบริษัท ซี พี อ จำกัดมหาชนต้องขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ พบกันใหม่วันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคมค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านใดที่อยากถ่ายรูปกับอาจารย์นะคะ เข้าแถวค่ะ เข้าแถวดูฝั่งนู้นนะคะ เข้าแถวฝั่งนู้น ถ่ายเสร็จออกฝั่งนี้นะคะ รบกวนเข้าแถวค่ะถ่ายแล้วออกเลยนะคะ
อาจารย์อาจารย์มีกำหนดเวลาบอกแป๊ะแป๊ะจะควบคุมเวลาให้อาจารย์ต้องการจะออกจากที่นี่กี่โมง
อาจารย์คะอาจารย์นั่งจะแถว
บ่ายโมงครึ่งอาจารย์ตอนนี้บ่ายครึ่งอาจารย์
ได้สักสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็ได้
โอเค
อาจารย์นั่งอาจารย์นั่งอาจารย์นั่ง
น่าจะถ่ายทันอยู่
แล้วใครอยากถ่ายนั่ง ถ่ายแล้วออกเลยนะคะหนึ่งสองสาม ค่ะหนึ่งสองสามออกเลยค่ะเสร็จแล้วออกเลยเพราะว่าแถวยาวมากค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
หนึ่งสองสาม ออกเลยค่ะออกเลยค่ะถ่ายแล้วออกเลยนะคะ ค่ะใครอยากถ่ายรูปเข้าแถวริมริมนู้นเลยนะคะถ่ายเสร็จออกเลยนะคะไม่ช้านะคะเพราะว่าอาจารย์รีบกลับค่ะขอบคุณค่ะ หนังสือสวดมนต์เราขอคืนนะคะขอบพระคุณค่ะหนังสือสวดมนต์อย่าอย่าพกกลับไปนะคะ อ่าน้องห้องโสดเปิดดนตรีไทยหน่อยค่ะ
จ้า ไม่ไม่แจ้งแจ้งไปทาง
โสดมีคนไหมคะ ถ่ายแล้วออกเลยนะคะอย่าช้าอย่าช้า ขอบคุณค่ะออกเลยค่ะ อย่าแซงคิวนะคะเราเรียนธรรมะมาไม่แซงคิวนะคะ อ่าเสร็จแล้วออกเลยค่ะ
มาแล้วคุณเก๋เข้าก่อนเลย เปิดเปิด ขอบคุณค่ะอาจารย์ อ่ะนั่งเลยถ่ายเลยค่ะ หนึ่งสองสาม โอเคจบอ่ะต่อ
โอเคมือถือ
โอเค
พี่มือ ให้ให้คนละ
อ่ะให้ผู้ช่วยอาจารย์ถ่ายให้เลยค่ะเอามือถือให้ผู้ช่วยเลย
นี่นี่แล้วครับ
ส่งเลยค่ะ สองสาม อ่ะถ้าไม่ใครไม่มีใครถ่าย
ห้องโสดไม่มีคนเลยเหรอคะน้องบิวไปไหนน้องบิว น้องบิวไปเปิดเพลงที่ห้องโสดหน่อยปะ ฮะกำลังอ๋อเปิดอยู่ไม่ได้ยินเลยอ่ะเปิดดังอีกนิดนึง อีกนิดนึงค่ะให้ห้องมีเสียงหน่อยขอบคุณค่ะ ออกทางนี้เลยนะคะออกทางซ้ายเนี่ยค่ะเดินเดินออกทางซ้ายนี่อย่าแซงคิวกันไม่ถามแล้วค่ะไม่ถามแล้วหมดเวลาถามแล้วค่ะ นั่งรอก่อนนะคะนั่งรอก่อน ค่ะ